สวัสดีค่ะ พบกับข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดหนองคาย ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย โดยนางสาวภัทรานิษฐ์ พิริยพรวรากุล นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ ร่วมประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยภายในจังหวัดหนองคาย ณ ห้องประชุมเทวาภิบาล ศาลากลางจังหวัดชั้นสี่ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายรณชัยจิตวิเศษ เป็นประธานในการประชุม วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายสุกิจ ครุฑคง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด และเป็นวิทยากรบรรยายภารกิจกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จากนั้นในเวลา สิบห้านาฬิกา โครงการเพิ่มศักยภาพการรักษาความมั่นคง และเสริมสร้างความสงบเรียบร้อย กิจกรรมการจัดระเบียบสังคมแบบบูรณาการ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต และสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมจังหวัดหนองคาย โดยมีผู้เข้ารับการอบรมเป็นรถรับจ้างสามล้อเครื่องในจังหวัดหนองคายรวม หก วิน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดหนองคาย ณ โรงแรมพันล้านบูติกรีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายรณชัยจิตวิเศษ เป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ดำเนินการจัดประชุมคณะกรรมการตัดสินการประกวดคลิปวิดีโอ ภายใต้หัวข้อ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ณ ห้องไกล่เกลี่ยหนึ่ง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ศาลากลางจังหวัดชั้นสอง โดยมีแรงงานจังหวัดหนองคาย นางวรรณการขาวลาภ เป็นประธานในการประชุมตัดสิน ซึ่งมีผลงานจากกลุ่มตัวแทนนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดหนองคายร่วมเข้าประกวดเป็นจำนวนมาก
ก่อนจากกันในวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานด้วยนะคะ และท่านจะไม่พลาดข่าวสารในแวดวงแรงงาน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ